ก็ในคลิปวิดีโอของวันนี้เนาะเราก็จะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการเพิ่มยอดรีวิวของในตัวเพจของ Facebook เรากันเนาะสำหรับใครที่อยากจะเปิดเพจ Facebook ขึ้นมาและอยากจะให้มีวิวในตัวเพจเพิ่มขึ้นเพื่อมีความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นมาหรือว่ามีฐานของการรีวิวเนาะอยากให้เพจดูน่าเชื่อถือหรือว่ามีการมองเห็นง่ายๆก็ลองมาดูและทำตามกันไปได้เลยโดยวิธีตอนแรกให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ smm.com กันเนาะแล้วจะมีลิงก์เว็บไซต์แปะไว้ให้ก็สามารถที่ได้ให้กดเข้ามาใช้งานและทำการตามกันไปได้เลยและถ้าหากได้เข้ามากันแล้วที่ตัวของเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครที่ตรงด้านล่างนี้กันไปก่อนได้เลย เพียงแค่เข้ามากันแล้วก็หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการสมัครสมาชิกกันได้ โดยสามารถที่จะกรอกข้อมูลตามหัวข้อที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้แบบนี้และหากใครที่มีบัญชี Google Gmail และอยากจะสมัครผ่านก็สามารถที่จะติ๊กเข้าไปได้ตรงด้านบนนี้ เพื่อที่จะทำการสมัครสมาชิกผ่านตรงด้านGoogle Gmail กันได้เลยและหากใครสมัครกันไปเสร็จแล้วมีบัญชีกันอยู่แล้วก็ให้ย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานกันไปได้เลย อ่ะแล้วทีนี้ก็ให้เราได้เข้ามาเลยเนาะที่ในตัวของเว็บไซต์ แล้วพอเราได้เข้ามากันแล้วในตัวของเว็บไซต์เว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้กันเลย มีหมวดหมู่หัวข้อบริการให้กับเราสามารถเต็มมาเลือกใช้งานและทำการเก็บไปได้ มียอดเงินอยู่ตรงด้านบนนี้ให้กับเราสามารถที่จะดูกันได้ว่าเอามาใช้งานในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันมีไหม และถ้าหากเข้าไปใช้งานเป็นครั้งแรกไม่มียอดเงินหรือว่าเข้ามาใช้งานกันแล้วแต่ว่ายอดเงินอาจจะหมดกันไป ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้ที่หน้าต่างของการเติมเงิน อ่ะโดยกดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการเติมเงินเนาะเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการเติมเงินกันได้ แล้วก็สามารถที่จะเลือกช่องทางในช่องทางของการเติมเงินกันได้ด้วยเพียงแค่กดเข้าไปที่คำว่าช่องทางตรงนั้นนี้เขาจะมีช่องทางในการเติมเงินขึ้นมาให้กับเราได้เลือกเติมเงินกันได้ประมาณนี้เลยสี่ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code มี True Money Wallet Cryptocurrency หรือว่า Perfect Money หากคุณผู้ชมกดเข้ามาดูกันแล้วแล้วสะดวกสนใจเติมช่องทางไหนเนาะก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้แล้วก็ทำการเติมเงินกันไปได้เลยหรือถ้ามียอดเงินกันอยู่แล้วเติมเงินกันไปเสร็จแล้วก็ให้ย้อนกลับมาที่ตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เพื่อมาใช้งานกันได้เลยเนาะ อ่ะพอเราได้ย้อนกลับมากันได้แล้วที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ทีนี้เราก็ไปทำการเลือกที่ส่วนหัวข้อหมวดหมู่แล้วก็บริการตามที่ต้องการกันได้เลย อย่างในวันนี้เป็นการเพิ่มยอดรีวิวของในตัวเพจ Facebook ของเราเราก็เลื่อนหาดูกันเลยเนาะเขาก็อยู่ตรงด้านล่างนี้เลยเราก็คลิกเข้าไป พอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่แบบนี้ก็เลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้เราได้เลือกเรทราคาหรือว่า Facebook ที่จะมารีวิวในตัวของเพจเราเนาะว่าจะเป็น Facebook ของชาวต่างประเทศหรือว่าจะเป็น Facebook ของคนไทยเลยเราก็สามารถที่จะเลือกกันได้แต่เราก็จะเลือกเป็นคนไทยให้คุณผู้ชมเห็นเลยแล้วกันเนาะกดคลิกเข้าไปเลยและพอเลือกกันได้แล้วท่านในตัวหมวดหมู่และบริการกันแบบนี้ทีนี้ก็ให้ย้อนกลับมาที่ส่วนของตัวเพจ Facebook ของคุณผู้ชมเองเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะก็เข้ามาคัดลอกลิงก์ตัวเพจกันไปเลยเนาะสำหรับมือถือก็กดไปที่แชร์โปรไฟล์ของตัวเพจแล้วก็คัดลอกลิงก์มาได้เลย แล้วพอในนี้ของตัวเพจ Facebook ตัวเองมาแล้วให้ลิงก์มาวาง ได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาพิมพ์คอมเมนต์หรือว่ารีวิวที่เราต้องการให้เป็นรีวิวในส่วนของเพจแล้วเนาะเราอาจจะพิมพ์ประมาณนี้ก็ได้นะเพจนี้ดีหรืออะไรยังไงก็พิมพ์ไปได้เลยอ่ะเราก็ได้เป็นการพิมพ์ยกตัวอย่างเฉยๆเนาะคุณผู้ชมก็พิมพ์ตามที่ต้องการที่คุณผู้ชมอยากให้รีวิวได้เลยก็จะมีประมาณนี้เลย อ่ะและเราได้ใส่ทั้งรีวิวที่เราต้องการกันได้แล้ว แล้วก็ใส่ลิงก์ของจำนวนที่เราต้องการกันไปเสร็จแล้วทีนี้เราก็มากดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลยวิธีขั้นตอนก็จะสั้นๆง่ายๆประมาณนี้เลยเนาะและพอได้สั่งซื้อกันไปเสร็จแล้วในตัวเว็บไซต์เขาจะมีเป็นการขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้ เป็นแบบนี้กันเลยว่าได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้ว เราก็สามารถที่จะกดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปได้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ เพื่อจะได้เข้ามาเช็คดูกันเนาะว่าออเดอร์สถานะของรายละเอียดออเดอร์มีอยู่ในระหว่างไหนหรือว่ากำลังดำเนินการอยู่หรือเปล่าหรือว่าอยู่ในขั้นตอนไหนเนาะหรือว่ามีข้อผิดพลาดอะไรยังไงไหมได้หากเข้ามาเช็คดูกันแล้วออเดอร์มีการขึ้นมาบอกว่าเราดำเนินการหรือว่ากำลังดำเนินการเราก็สามารถที่จะดูแล้วก็รอไปก่อนเดินสักครู่ไม่ว่ามันจะร้อนแต่ถ้าหากเข้ามาเช็คดูกันแล้วออเดอร์มีข้อผิดพลาดมีการยกเลิกเราก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้กันไปต่อได้ที่หน้าต่างคำว่าตั๋ว แล้วกดเข้ามาครั้งที่หน้าต่างคำว่าตั๋วเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ให้กับคุณผู้ชม สามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการแก้ปัญหากันได้ โดยการพิมพ์หัวข้อหรือข้อความที่อยู่ตรงด้านนี้ หรือจะเป็นการส่งรูปภาพที่อยู่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะ ทำการไปเพื่อแก้ปัญหาหรือว่าติดต่อกับแอดมินไปได้เลยสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาข้องยังไงแบบไหนกำลังใช้งานกันอยู่หรือว่าสั่งซื้อตามกันไปแล้วอยากจะดูยอดก็ลองย้อนกลับมาดูกันได้เนาะในตัวเพจของตัวเองว่าตอนนี้ยอดไลค์กำลังขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นยังไงยอดรีวิวเนาะว่ากำลังขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นยังไงแต่หากว่ายังไม่ขึ้นมาทันทีหรือว่าค่อยๆขึ้นมาทีละจำนวนเราก็ไม่ต้องใจร้อนหรือว่าตกใจกันไปเนาะเพราะว่าเว็บไซต์ก็ต้องมีเวลาในการดำเนินการบางทีอาจจะไม่ขึ้นมาทันทีก็ต้องรอกันไปก่อนหรือว่าขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยเช็คกันไปได้ แต่หากว่าไม่ขึ้นเลยหรือว่าช้ายังไงก็สามารถที่จะไปติดต่อแอดมินในตรงที่เราได้บอกกันไปได้เลยอ่ะหรือในระหว่างนี้เนาะเราก็จะลองเหมือนกับคุณผู้ชมเหมือนกันแต่เพื่อให้เป็นการเสียเวลาของท่านผู้ชมหรือไม่คลิปวิดีโอมันยาวเกินไป ก็จะตัดภาพไปให้ตัวนี้ยอดมาขึ้นเยอะแล้วเราเป็นเสร็จเลยก็แล้วกันแต่ก่อนที่ตัดภาพไปถึงตอนนั้นเผื่อใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วแล้วยอดอาจจะขึ้นมาหรือกำลังใช้งานกันอยู่แล้วรู้สึกว่าอยากที่จะลองแนะนำให้คนอื่นได้เข้ามาใช้งานในตัวของเว็บไซต์ก็จะมีหัวข้อที่อยู่ตรงด้านนี้ด้วยเป็นคำว่าแนะนำเพื่อนให้กับคุณผู้ชม สามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์อยู่ตรงด้านนี้กันไปได้ เพื่อที่จะทำการคัดลอกลิงก์ไปส่งให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักเพื่อให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเขาเข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์ตรงด้านนี้ตามกันไปได้ด้วยเลยเพื่อใครที่อยากจะลองให้เพื่อนหรือคนรู้จักเข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์ตามเนาะก็ลองเข้ามาที่ตรงด้านนี้ไปได้เลย อ่ะเดี๋ยวในระหว่างนี้เพื่อให้เป็นการเสียเวลาไงเราก็จะแนะนำหัวข้อให้ได้ใช้งานคร่าวๆประมาณนี้เนาะสนใจหัวข้อไหนยังไงก็ลองเข้ามาใช้งานดูกันได้ หรือว่าอยากที่จะดูยอดพร้อมกันก็เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันอีกทีตามที่ว่ากันไปเลย อ่ะเราก็กลับกันมาจากเมื่อกี้เลยเนาะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปน้องเราสักครู่ตอนนี้ยอดรีวิวของในตัวเพจ Facebook ของเราเขาได้กำลังการเพิ่มมาจนใกล้จะครบจำนวนที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วเนาะแล้วก็สั่งซื้อเป็นตัวอย่างไปเนาะประมาณ 10 รีวิวตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น4กันแล้ว ก็อย่างที่ว่ากันไปเลยค่ะว่ายังไม่ขึ้นมาจนครบหรือว่าอาจจะยังขึ้นมาไม่ถึงครึ่งหนึ่งจำนวนก็ไม่ต้องตกใจกันไปเนาะเว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้กับเราอยู่ของเราก็ขึ้นไหมเราได้เห็นประมาณนี้กันเลยก็ขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะก็ยังประมาณนี้เลย แล้วสำหรับใครที่เข้ามารับชมกันแล้วถ้าหากสนใจก็ลองเข้ามาใช้งานแล้วก็เข้ามาทำตามดูกันได้เนาะหรือสนใจหัวข้อหมวดหมู่บริการอื่นเพิ่มเติมยังไงกับในตัวของเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกใช้งานกันได้เลยกับในตัวหมวดหมู่บริการที่มีประมาณนี้ หรือสนใจหัวข้ออื่นเพิ่มเติมยังไงกับในตัวของเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูกันได้หรืออย่างหากทำการเพิ่มยอดต่างๆในตัวของเว็บไซต์ก็ไม่ต้องรีบตกใจหรือว่าจะรับมันไปก็ประมาณนี้เลย และสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเพราะเราก็ต้องรีบจบกันไปก่อนนะเพราะอาจจะมีธุระด่วนด้วยเนาะแล้วขอโทษกันด้วยแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้ก็มา